สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ DMC Guide ทาง DMC สถานีวิทยุโทรทัศน์พระพุทธศาสนาผ่านดาวเทียมค่ะ ในพิธีทอดกฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่ง ผู้มีบุญจากทั่วทุกมุมโลก ต่างเฝ้ารอคอยที่จะเก็บเกี่ยวบุญใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งในปีนี้พิธีทอดกฐินพิเศษกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ ดังนั้นในวันนี้ทางรายการจึงขอนำเสนอ ข้อแนะนำในการมาร่วมกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ เป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเตรียมความพร้อมในการมาร่วมงานบุญกฐินปี 2555 นะคะ กฐินปีนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นกฐินธรรมชัยสร้างทุกสิ่งนะคะ ที่เราทุกท่านจะได้มาเอาบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันค่ะ พิธีกรรมจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 ค่ะ เราไปเริ่มกันที่กำหนดการค่ะ ในวันนั้นนะคะ เราจะมีกิจกรรมกันตั้งแต่เช้าค่ะ ด้วยการตักบาตรพระที่บริเวณบ้านแก้วเรือนทองของคุณยาย 9:30 น.ก็จะได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน และร่วมพิธีบูชาข้าวพระค่ะ 11 นาฬิกานะคะ ก็เป็นการถวายมหาสังฆทาน ซึ่งทุกท่านก็จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ และในเวลา 13:30 น.ก็เป็นพิธีกรรมที่ทุกท่านรอคอย นั่นคือการเคลื่อนริ้วขบวนกฐินจากทางเข้าหนึ่งของสภาธรรมกายสากล เข้าสู่ห้องแก้วสารพัดนึก ซึ่งเป็นศูนย์กลางพิธีค่ะและในเวลา 14:20 น.ค่ะ ทุกท่านก็จะได้กลั่นใจให้ใสที่จะได้รองรับบุญใหญ่ในการทอดกฐินสามัคคีนะคะ ในเวลา 15:15 น.ค่ะ ก็จะเป็นพิธีทอดกฐิน คณะประธานจะได้กล่าวคำถวายกฐินนะคะ และในเวลา 16 นาฬิกาค่ะ ทุกท่านก็จะได้ร่วมกันถวายปัจจัยบูชาธรรม และเสร็จสิ้นพิธีกรรมทอดกฐินในเวลา 16:30 น.ค่ะและต่อจากนี้ไปค่ะ ก็จะพาทุกท่านไปดูพื้นที่ในการรองรับผู้มีบุญที่จะเดินทางมาร่วมงานกฐินค่ะ เราไปเริ่มกันที่ลานจอดรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ จัดเตรียมไว้ที่สภาธรรมกายสากลชั้นหนึ่งค่ะ คาดว่าในเวลา 9 นาฬิกาพื้นที่ชั้นหนึ่งของสภาธรรมกายสากลที่เตรียมไว้ก็จะเต็มไปด้วยรถยนต์ส่วนบุคคลค่ะ ท่านที่มาหลังจาก 9 นาฬิกานะคะ ก็ขอให้จอดพื้นที่โดยรอบของสภาธรรมกายสากล โดยมีลานจอดดังนี้ค่ะบริเวณด้านทิศตะวันตกของมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี หรือว่าลานจอด P1 P3 ก็เตรียมไว้สำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลเช่นกันค่ะ และด้านทิศเหนือของสภาธรรมกายสากล หรือว่าบริเวณจุดบูชามหาธรรมกายเจดีย์ทั้งทิศตะวันตกและทิศตะวันออก ก็เตรียมไว้สำหรับรถยนต์ส่วนบุคคลค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นบริเวณทิศตะวันออกของมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีค่ะ ก็เตรียมไว้สำหรับลานจอดรถยนต์ส่วนบุคคลเช่นกันค่ะ ก็สามารถจอดได้รอบๆสภาธรรมกายสากลนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ใดที่มี สายสีแดงขาวหรือว่าแผงเหล็กที่เขียนว่าห้ามจอดก็ขอความกรุณาได้งดจอดจริงๆนะคะเพราะว่าอาจจะกีดขวางเส้นทางการขึ้นลงของสภาธรรมกายสากลค่ะก็ขอให้จัดจอดในส่วนที่เจ้าหน้าที่เตรียมพื้นที่จอดรถไว้ให้นะคะและสำคัญมากค่ะสำหรับการจอดรถยนต์ส่วนบุคคลที่เราต้องจอดซ้อนคันหรือว่าจอดต่อท้ายคนอื่นนะคะก็ขอให้ปลดเกียร์ว่างแล้วก็เอาเบรกมือลงนะคะเพื่อที่ว่าคันด้านในจะได้สามารถขยับหรือว่าออกมาได้ในกรณีที่จะต้องเคลื่อนย้ายรถค่ะ ไปดูกันที่ลานจอดรถบัสต่อค่ะทางด้านของทิศตะวันตกของสภาธรรมกายสากลนะคะก็จัดไว้สำหรับการจอดรถบัสค่ะโดยเริ่มที่ภาคตะวันตกและภาคตะวันออกค่ะก็จะอยู่ที่ลานจอด P2 นะคะด้านทิศตะวันตกของมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีค่ะส่วน P5 ก็จะเป็นลานจอดรถของภาคกลางและภาคใต้ค่ะสำหรับภาคเหนือนะคะก็จะจัดจอดกันอยู่ที่บริเวณลานจอด P6 ค่ะ ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลค่ะในช่วงต้นเมื่อส่งสาธุชนลงแล้วก็จะนำรถไปจอดพักอยู่ที่บริเวณลานจอด P11 เมื่อถึงเวลา 18 นาฬิกานะคะก็จะเคลื่อนย้ายรถบัสกรุงเทพและปริมณฑลมาจอดรับผู้มีบุญหลังพิธีเลิกที่บริเวณทิศเหนือของสภาธรรมกายสากลฝั่งตะวันตกเหมือนกับทุกๆอาทิตย์ต้นเดือนนะคะ และสำหรับภาคอีสานนั้นนะคะก็จะจอดรถบัสไว้ที่ลานจอด P20 ค่ะไกลออกไปอีกสักนิดนึงนะคะเพราะว่าผู้มีบุญเนี่ยเดินทางมาเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะซึ่งต้องใช้ลานจอดที่กว้างพอสมควรก็สามารถเดินออกจากสภาธรรมกายสากลทางเข้า 5 เข้าสู่มหารัตนวิหารคต 32 แล้วก็เลี้ยวขวาไปออกที่มหารัตนวิหารคต 25 นะคะก็จะเข้าสู่ลานจอด P20 ค่ะ สำหรับลานจอดนะคะก็ผ่านไปแล้วค่ะเราไปดูพื้นที่รองรับผู้มีบุญในสภาธรรมกายสากลซึ่งก็มีการเตรียมความพร้อมด้วยการปูสแลนเป็นพื้นที่นั่งนะคะเต็มสภาธรรมกายสากลค่ะซึ่งในวันนั้นศูนย์กลางพิธีจะอยู่ในห้องแก้วสารพัดนึกนะคะซึ่งผู้มีบุญที่มากันเป็นจำนวนมากค่ะก็ไม่ต้องกังวลค่ะเรามีการถ่ายทอดภาพและเสียงไปทั่วทั้งสภาธรรมกายสากลเช่นกันนะคะ ในพื้นที่จุดบริการอาหารค่ะก็จะมีด้วยกัน 4 จุดนะคะนั่นคือบริเวณจุดระเบียง 2 ระเบียง 3 ระเบียง 6 และระเบียง 8 ค่ะการรับอาหารค่ะก็สามารถรับได้ด้วยตนเองหรือว่าผู้นำบุญผู้นำรถนะคะไปแจ้งรับเป็นกลุ่มได้ที่จุดบริการค่ะทั้งมื้อเช้าและมื้อกลางวันนะคะ ในส่วนของพื้นที่นั่งคณะสงฆ์ที่เป็นพระธรรมทายาทจากศูนย์อบรมทั่วประเทศนะคะเมื่อเดินทางมาถึงค่ะก็กราบนิมนต์บริเวณแนว 40 เมตรของสภาธรรมกายสากลนั่นคือบริเวณเสา IJ นะคะตั้งแต่เสาหมายเลข 14 ขึ้นไปถึงหน้ารัตนบัลลังก์ค่ะพื้นที่นั่งอยู่บริเวณนี้นะคะและเมื่อเสร็จพิธีพักกลางวันค่ะก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้าไปชั้นภัตตาหารเพลที่บริเวณฝั่งช้างงาหลายหัวนัก 40 เมตรทิศตะวันตกบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายค่ะ ในส่วนของจุดติดต่อสอบถามค่ะ ก็จะเปิดให้บริการเช่นเดิมนะคะ จะอยู่บริเวณเสา L และ G หมายเลข 4 11 16 และ 27 ค่ะ ซึ่งก็จะให้บริการข้อมูลในส่วนของไม่ว่าท่านจะเก็บของได้ทำของหาย นัดหมายกัน หรือว่าพลัดหลงกันนะคะ ก็ไปแจ้งได้ที่จุดนี้เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะมีการบันทึกข้อมูล แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลถึงกันในทุกๆจุดค่ะ ไม่ว่าท่านจะแจ้งที่จุดใดจุดหนึ่ง หรือว่าญาติไปตามหาอีกจุดหนึ่งก็จะสามารถดูข้อมูล แล้วก็เชื่อมโยงถึงกันให้ท่านนั้นพบกันได้ในกรณีที่พลัดหลงนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้บริการค่ะ แต่ถ้าไม่หลงกันได้ก็จะดีที่สุดค่ะ ที่สำคัญนะคะ ท่านที่มีเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงวัยมาด้วย เขียนชื่อและเบอร์โทรติดตัวของน้องๆ หรือว่าคุณป้าคุณยายเหล่านั้นไว้นะคะ การพลัดหลงกันก็จะทำให้เจอกันได้ง่ายขึ้นค่ะ ในส่วนของน้ำดื่มนะคะ ก็จะมีจุดบริการหลายๆจุดในสภาธรรมกายสากลค่ะ สังเกตได้จากสัญลักษณ์ช้อนส้อมนะคะ หรือว่าแนวบันไดเสา L และ G เช่นกันค่ะ ก็สามารถไปรับบริการได้ด้วยตนเองนะคะ ในส่วนของชั้นหนึ่งของสภาธรรมกายสากลค่ะ ที่เรียนไปแล้วในเบื้องต้นค่ะ ก็จะเป็นลานจอดรถส่วนบุคคลนะคะ และสำหรับลานจอด 8 ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ฉันภัตตาหารเพลของคณะพระภิกษุสงฆ์ประจำของวัดพระธรรมกายค่ะ ไปดูกันต่อที่พื้นที่สายตักบาตรค่ะ ซึ่งปีนี้จะจัดตักบาตรกันที่บริเวณบ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะคะ ซึ่งสายตักบาตรที่เตรียมไว้ทั้งหมดมีถึง 19 สายด้วยกันค่ะ แล้วในพื้นที่ก็ยังมีการบริการอาหารข้าวสารอาหารแห้งนะคะสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะขนหรือถือมาจากบ้าน ก็มาร่วมบุญได้ที่จุดบริการ และเข้าพื้นที่สายตักบาตรค่ะในส่วนของคณะประธานที่จองกล่องตักบาตรมาแล้วนะคะ ก็จะมีตั้งแต่สาย 6 ถึงสาย 14 ค่ะ ก็ขอให้ติดต่อผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัดนะคะ ว่าเรานั่งอยู่โต๊ะไหนสายไหนจะได้เข้าสู่พื้นที่ได้ทันการตักบาตร ซึ่งพิธีกรรมจะเริ่มขึ้นในเวลา 6:30 น.ค่ะ ไปต่อกันที่การตั้งขบวนกฐินค่ะ ซึ่งเราจะรวมตัวกันที่บริเวณทางเข้าหนึ่งของสภาธรรมกายสากลนะคะ จะเป็นจุดรวมตัวของคณะประธาน ปีนี้พิเศษค่ะ ผู้มีบุญรวมตัวกันถึง 4,000 ท่านทีเดียวค่ะ ที่จะเข้าขบวนกฐินที่ทอดยาวจากทางเข้าหนึ่งผ่านหน้ารัตนบัลลังก์และเลี้ยวขวาเข้าสู่ห้องแก้วสารพัดนึก ซึ่งเป็นศูนย์กลางพิธีในการทอดกฐินค่ะก็ขอให้ทุกท่านได้มาพร้อมกันในเวลา 12:30 น.นะคะ แล้วก็สวมถุงเท้าสีขาวมาค่ะ เพราะวันนั้นเราจะเดินด้วยความสง่างามชุดขาวถุงเท้าขาว แล้วก็เดินบนพื้นที่ที่ทอดยาวถึง 2 เท่าของทุกปีนะคะ เราจะได้มีความปลื้มปิติตลอดเส้นทางเลยทีเดียวค่ะ ไปดูกันที่บริเวณภายในของห้องแก้วสารพัดนึกนะคะ ซึ่งก็จะมีลำดับการวางผ้าไตรมาให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยค่ะขบวนแรกที่จะเข้าสู่ห้องแก้วสารพัดนึกนั้นนะคะ ก็จะเป็นขบวนที่มีอักษร E F G ค่ะ เมื่อเข้าไปในห้องแก้วสารพัดนึกแล้ว ก็จะนั่งอยู่บริเวณด้านหน้าของห้องแก้วสารพัดนึกโซนกลางนะคะ จากนั้นก็จะเป็น อักษร H ฮ่องกง 1-4 ค่ะก็จะอยู่บริเวณพื้นที่นั่งสีเขียวของห้องแก้วสารพัดนึกค่ะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นขบวนของ H 5-8 ซึ่งจะนั่งอยู่บริเวณด้านข้างของห้องแก้วสารพัดนึกทั้งสองฝั่งในช่วงครึ่งหลังของห้องนะคะ และต่อด้วยอักษร H 9-12 ค่ะก็จะนั่งอยู่ในห้องแก้วสารพัดนึกบริเวณสีส้มนะคะด้านครึ่งท้ายแนวกลางค่ะส่วนอักษร A B C D และคณะประธานก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าสุดของห้องแก้วสารพัดนึกนะคะ ไปดูกันที่สัญลักษณ์โบซึ่งต้องบอกว่าการเตรียมงานนะคะเจ้าหน้าที่ทำโบเนี่ยก็ทำกันถึง3เดือนทีเดียวค่ะทำด้วยความประณีตแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจค่ะซึ่งทุกท่านที่ได้รับโบนี้ไปติดนะคะก็ต้องบอกว่าติดด้วยความภาคภูมิใจเช่นกันว่าเรานั้นเป็นหนึ่งในขบวนอัญเชิญผ้ากฐินสามัคคีค่ะซึ่งไปดูกันนะคะสำหรับประธานกฐินค่ะก็จะเป็นโบสีทองนะคะคณะประธานจะเป็นโบสีเขียวทองส่วนขบวน A ก็จะเป็นโบสัญลักษณ์สีแดงทองขบวน B สีขาวทองขบวน C โบสีส้มขบวน D โบสีบานเย็นค่ะขบวน E โบสีครีมขบวน F โบสีเหลืองขบวน G โบสีม่วงส่วนขบวน H 1-12 นะคะก็แยกเป็นดังนี้ค่ะก็จะมีโบสีชมพูและก็โบสีส้มอ่อนค่ะ สำหรับคณะญาตินางวิสาขาก็จะเป็นโบสีม่วงวินเทจนะคะซึ่งโบแต่ละสีแต่ละอันเนี่ยทำด้วยความประณีตแล้วก็สวยงามมากๆทีเดียวค่ะก็ขอให้ทุกท่านได้ติดต่อกับผู้ประสานงานแล้วก็รับโบสัญลักษณ์มาติดนะคะแล้วก็เข้าสู่ขบวนกฐินในเวลา 12:30 น.เพื่อเตรียมความพร้อมในการเดินค่ะซึ่งจากนี้ไปนะคะก็จะมีลำดับในการเดินมาให้ทุกท่านดูด้วยค่ะสำหรับการตั้งริ้วขบวนกฐินในการเดินอัญเชิญผ้าไตรจักรพรรดินั้นนะคะก็จะมีลำดับการตั้งและการเดินดังนี้ค่ะเริ่มจากขบวนอักษร E F G 1-9 นะคะต่อด้วยอักษร H ฮ่องกง 1-8 ค่ะจากนั้นก็จะเป็นขบวนของนางวิสาขาและคณะญาติค่ะเมื่อนางวิสาขาและคณะญาติผ่านไปแล้วก็จะเป็นขบวน H ฮ่องกง 1-11 ค่ะ เมื่อขบวน H11 ผ่านไปแล้วค่ะก็จะเป็นขบวนของปริชัดเศรษฐีธงดอกไม้นำหน้าคณะประธานกฐินและคณะประธานอีก 20 คณะค่ะจากนั้นก็จะเป็นคณะของอักษร A B C และ D ตามด้วยกองเกียรติยศและขบวน H12 ค่ะก็ความยาว2เท่าของทุกปีที่เดินนะคะแล้วก็มีผู้มีบุญถึง 4,000 ท่านด้วยกันค่ะก็ขอให้ทุกท่านได้รักษาใจของเราให้ผ่องใสนะคะมีความปลื้มปิติว่าทรัพย์ที่หามาได้ยากแต่เราได้สละแล้วออกจากใจมาสร้างบุญใหญ่ในพระพุทธศาสนาค่ะก็ต้องกราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้มีโอกาสเข้าสู่ริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรจักรพรรดินะคะและจากนี้ค่ะก็มีเส้นทางการอัญเชิญผ้ากฐินมาให้ทุกท่านได้เตรียมความพร้อมกันค่ะจุดเริ่มต้นที่บอกนะคะอยู่ที่บริเวณทางเข้าหนึ่งของสภาธรรมกายสากลค่ะและทุกท่านก็จะได้เดินผ่านแท่นแนวกลางแล้วก็ผ่านซุ้มของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีซึ่งเราจะได้อยู่ในสายตาของท่านทุกท่านค่ะ เมื่อผ่านซุ้มแล้วก็จะเลี้ยวขวานะคะเข้าสู่ห้องแก้วสารพัดนึกด้วยประตู2และประตู3ค่ะซึ่งเส้นทางการเดินนั้นก็จะมีเส้นแล้วก็มีแนวให้ท่านเดินก็ขอให้เดินตามแนวที่มีเส้นทางนะคะเพื่อความงดงามของริ้วขบวนกฐินซึ่งทุกท่านต้องบอกว่าอยู่ในสายตาของผู้ชมทั่วโลกเช่นกันค่ะเพราะว่ามีการบันทึกภาพแล้วก็ถ่ายทอดสด DMC ไปทุกศูนย์สาขาทั่วโลกเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านได้เดินด้วยจิตใจที่ผ่องใสแล้วก็อยู่ในบุญตลอดเวลาค่ะและที่สำคัญนะคะทุกท่านก็จะได้อยู่ในสายตาของมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะมานั่งเป็นประธานในห้องแก้วสารพัดนึกและหน้ารัตนบัลลังก์ชื่นชมบุญบารมีของทุกท่านที่เข้าสู่การทอดกฐินในวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ค่ะ สำหรับข้อมูลกฐินในวันนี้ค่ะก็คิดว่าทุกท่านได้เตรียมความพร้อมในการมาร่วมงานได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะสิ่งที่ขอความร่วมมือในวันนี้ค่ะก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้เข้าพื้นที่นั่งก่อนที่พิธีกรรมจะเริ่มขึ้นอย่างน้อย 15 นาทีค่ะอย่างเช่นช่วงเช้านะคะพิธีกรรมเราเริ่ม 9:30 น.ก็ให้เข้าพื้นที่อย่างน้อย 9:15 น.เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติธรรมค่ะส่วนภาคบ่ายนั้นนะคะขบวนกฐินจะเริ่มขึ้นในเวลา 13:30 น.ก็ขอให้ทุกท่านได้เข้าพื้นที่นั่งในเวลา 13:15 น.เป็นอย่างน้อยค่ะและในขณะที่มีการเคลื่อนขบวนอัญเชิญผ้ากฐินนั้นนะคะก็ขอความกรุณาทุกท่านค่ะงดเดินผ่านขบวนกฐินนะคะเพื่อเราทุกท่านจะได้ชื่นชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปกับเจ้าภาพทุกท่านในการอัญเชิญผ้ากฐินค่ะ และสำหรับอาหารนะคะย้ำอีกทีค่ะสามารถรับได้ด้วยตนเองทั้งมื้อเช้าและมื้อกลางวันที่ 4 จุดบริการนั่นคือบริเวณระเบียง 2 ระเบียง 3 ระเบียง 6 และระเบียง 8 ค่ะและกิจกรรมในวันนั้นนะคะก็จะเสร็จสิ้นในเวลา 16:30 น.ค่ะในส่วนของมหาวิหารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูงค่ะก็จะเปิดให้ทุกท่านได้เข้าไปสักการะรูปเหมือนทองคำคุณยายนะคะตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ค่ะไปกราบขอพรคุณยายกันนะคะแล้วก็ให้ตามตรึกระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่เราได้มาร่วมสร้างบารมีกันในวันทอดกฐินตั้งแต่เช้าด้วยการตักบาตรปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระและภาคบ่ายค่ะก็ได้ร่วมกันทอดกฐิน ธรรมชัยสร้างทุกสิ่งนะคะ และตกเย็นเราก็จะได้บูชามหาธรรมกายเจดีย์ร่วมกันด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านได้อยู่ในบุญแล้วก็เตรียมความพร้อมเตรียมใจของเราให้ผ่องใสที่จะได้มาร่วมงานบุญใหญ่ในวันที่ 4 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะเป็นข้อควรปฏิบัติและข้อแนะนำเพื่อความสะดวกและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการมาร่วมกิจกรรมงานบุญค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้พบความสุข ความปลื้มปิติใจ และสามารถที่จะเก็บเกี่ยวบุญใหญ่ที่เกิดขึ้นจากมหากาลทานแห่งปีในครั้งนี้ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งจะทำให้เกิดความเติมเต็มความสุขความสำเร็จในชีวิต ทั้งภพชาตินี้ภพชาติหน้า จนกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่ทางรายการนำมาฝากในวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดต่อรายการได้ที่ dmcguide@gmail.com ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ